สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มีหลายๆท่านนะคะสงสัยแล้วก็ถามเข้ามาค่ะว่าไพ่ Oracle นะคะคืออะไร ในคลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะ Oracle เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ไม่ค่อยคุ้นหูคนไทยเท่าไหร่นะคะ โดยคุณสอเศรษฐบุตรค่ะ ได้ให้ความหมายและนิยามไว้ว่า Oracle นะคะก็คือคำทำนายล่วงหน้า คำทำนายที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ฮอกฟอร์ดและก็เคมบริดจ์นะคะ ได้ให้ความหมายของ Oracle เป็นในตัวบุคคลได้แก่ผู้ที่สามารถหยั่งรู้ชะตาล่วงหน้า หยั่งรู้อนาคต และเป็นผู้ที่สามารถติดต่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้นะคะ ไพ่ Oracle นะคะ ถูกพัฒนามาเพื่อการพยากรณ์ดูดวงโดยตรงเลยนะคะ โดยรูปแบบนะคะสวยงามเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความหมายดีๆซ่อนอยู่ในไพ่ที่สำคัญนะคะ หากผู้รับคำทำนายนะคะ สื่อจิตถึงผู้พยากรณ์รวมไปถึงมีสมาธิและความศรัทธา ก็จะช่วยให้ไพ่นั้นแม่นยำละเอียดถูกต้องนะคะ หรือหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ครูบาอาจารย์นะคะ อยากจะแนะนำให้ทางเจ้าชะตานะคะ เพิ่มเติมเสริมหรือแก้ไขนะคะ ไพ่นะคะจะแนะนำได้แล้วก็ออกมาในนี้เลยนะคะ หลักการง่ายๆนะคะที่ไพ่พยากรณ์จะทำงานนะคะ ก็คือคุณจะได้เห็นจุดยืนของตัวเอง หากคุณเชื่อมั่นมีพลังศรัทธาและมีสมาธิรวมไปถึงสื่อจิตถึงผู้พยากรณ์นะคะ จะสามารถให้คุณเจอทางออก มีความสุข แล้วก็เห็นแนวทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น หากคุณนั้นนะคะ มีรอยยิ้ม คุณสามารถยิ้มได้กว้างมากยิ่งขึ้น และก็สามารถทำให้ตัวเองนะคะ ชัดเจน รวมไปถึงถึงจุดเป้าหมายได้ไวกว่าคนอื่น และหากท่านสนใจนะคะ ที่จะดูดวงนะคะ ด้วยไพ่ Oracle แบบนี้นะคะ กับแม่หมอเนาะ สามารถติดต่อเข้ามาดูดวงได้นะคะ ทางข้อความเพจนะคะ คุณจะได้รู้ลึก รู้จริง รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้ แล้วก็ไปได้ถูกทางแล้วก็ไวมากขึ้นค่ะ